น้องเขาชื่อน้องออม
อ๋อน้องออม
ใช่ค่ะออมสินค่ะ
เชื่อมศิลป์น่าหยอดมากๆเลยครับ
ออมสิน ดูพระดีกว่าเม้ง ว่าวันนี้ได้ดูพระแล้วเนี่ย
โหนี่เป็นหลวงปู่ทิมนะครับหนุมานแต่นี้จะเป็นปีหลังหน่อยครับปี 57 ใช่ครับจริงๆที่เขาเล่นกันจะเป็นพวกหนุมาน500มีเนื้อนวะเนื้อเงินแต่พระเก่าก็มีนะของคุณพ่อเก็บไว้
อืม ค่ะ อืม
พระเก่าๆที่เริ่มหา
แล้วก็ มีไปเช่ามาเหมือนกันค่ะ
นี่มีหลวงพ่อสดและปากน้ำด้วย นี่พ่อเปิ่นเจ้าคุณนอ
ค่ะ
นี่ลูกปัดอะไรเนี่ย
พอดีไป
เฮ้ยไปเขี่ยอะไรมือน้อง
อ๋อ
อ๋อ
เขาอ่ะโอ้ถึงเนื้อถึงตัวตลอดเลยนะเม้ง เขี่ยลูกปัดหลายสี
นี่
จะเช็คว่าเนียนหรือเปล่าใช่ไหม
พิมพ์นิยมเปล่าครับ
เฮ้ยโอ้ยพระใช่ไหม
นี่ น้องครับ นี่เหรียญป่าพ่อเท่าไหร่ครับ
องค์นี้เหรอะคะ
ไม่ใช่ครับในแขนนะครับลูกปัด
<laughs> ได้มาเองค่ะไม่ปล่อยค่ะ
แพงไหมครับ
ไม่แพงค่ะไม่แพงค่ะ
อ๋อครับ
เช็คลูกปัดอะไร
แต่ว่าถ้าพี่เม้งจะให้ราคาดีก็ปล่อยได้นะคะ
นะ เท่าไหร่ครับ
500อ่ะ
ใช้ดีไหมครับ
อันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ครับที่ทาแขนนะ
ก็ คีบเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมเป็นอะไร
เนียนเหลือเกิน
เนียนเหลือเกิน
เช็ค
เช็คทั้งนิ้วเช็คทั้งแขน
ค่ะ
จะหมดตัวอยู่แล้ว
ลืมลูกลืมเมีย
เอาพระมาปล่อยนี่เปลืองตัวมากเลยเป็นพี่ไม่เอาพ่อเอาพระมาปล่อยแล้วแต่ลิ้นกูว่า
ลิ้น
พี่เม้งวันนี้ไม่โชว์ลิ้นเลยนะ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นเหรียญ
ค่ะจะบอก
โอ้ยเจอผู้หญิงทีไรโชว์ลิ้นตลอด
รอเรือต้องเป็นรอเรือ รอริงต้องเป็นรอริง
บ่งบอกถึงความแข็งแรงใช่ไหม
ครับ
คืออะไรแข็งครับ
ลิ้นแข็งครับ
ตายแล้วน้องวันนี้เปลืองตัวมากเลยพี่บอกเลย
อ๋อ ค่ะ
เป็นพี่พี่ไม่ปล่อยแล้วพระพี่เก็บดีกว่า
พ่อเป็นห่วงอะตอนเนี้ย
จริงๆนะ ถ้าปล่อยพระแล้วลำบากอันเนี้ยพี่เก็บกลับบ้านแล้ว พี่เม้งเอาดีๆดิน้องเขาเขินหมดแล้วเนี่ย
ครับ
เออ
น้องเขาพามาปล่อยเนี่ยเดี๋ยวสามีน้องเขามาอีก
ไม่มี
เนี่ยแหละเข้าทางเลยกูถามให้แล้วเห็นไหม
ไม่มี
ขอบคุณครับ
วันก่อนผู้หญิงพาแฟนมาพามาปล่อย
แล้วเป็นไงคะ
ไม่เช่าเลยงอนด้วยมันหลังมาคนเดียวนะห้ามมากับแฟน
ตาแข็งเลย
โอ้เกี้ยวกาดมากเลยอะ
พูดเล่นต่อ พระใหม่ก็
มีองค์ไหนพอได้ไหมคะ
ครับ เอาเป็นไงล่ะ
จริงๆมีพระปล่อยได้หลายองค์อยู่เหมือนกันนะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็ซื้อได้นะ